สวัสดีครับวันนี้เรามาดู dinosaur กันครับเพื่อนๆวันนี้เราอยู่กับ dinosaur สายพันธุ์อะไรครับเนี่ย
ป๊าป๊า
พารา
ป๊า
Parasaurolophus หรือเปล่าอ่านถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับอ่า นี่อันนี้เป็นตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลยโอ้ยตรงนู้นมี dinosaur คอยาวด้วยดูสิกำลังโยกหัวอยู่เลย อืมไปเราไปดูที่อื่นกันต่อครับไปนี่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 อันนี้เป็น dinosaur กินพืช
มีรถด้วย
มีรถด้วยเหรอไหนน้องชีต้าลองขึ้นไปนั่งบนรถสิ นี่น้องชีต้าจะเป็นนักสำรวจโอ้ยไหนไหนลองขับรถสิขับรถวูนโอ้โห เฮ้ยมี the แก๊งด้วยอ่ะ the แก๊ง dinosaur เด็กอ่ะดูสิไหนน้องน้องชีต้าลองไปเข้าแก๊งสิแล้ว
ป๊า
อืม
มาหาเด็กเด็กกันนะ
นี่ไงนี่ไงไหนลองไปเข้าเข้าแก๊งสิไปจับจับมือสิ
มันไม่นี่ นี่กับนี่ไหนให้อีกทีสิ
อืม นี่มีลูก dinosaur ตัวเล็กด้วย นี่เห็นไหมเฮ้ยแล้วนู่นนู่นนู่นไทรเซราทอป เพื่อนๆเห็นไหม นี่เฮ้ยกระพริบตาได้ด้วยอ่ะ นี่ไทรเซราทอปเห็นไหม ดูสิ สงสัยเขาหิวแน่นอนเลยไทรเซราทอปเนี่ย อืม
ใช่ปะไทรเซราทอป มันอ่อนใช่ไหม
น้องไม่อ่อนเลยนี่ไทรเซราทอป ดูนะครับมีนักท่องเที่ยวนะครับมาเที่ยวกันมากมายเลยดูสิ นี่ เฮ้ยนี่นี่นี่สายพันธุ์กระดองแข็ง เห็นสายพันธุ์กระดองแข็งไหม นี่ นะนี่โอเคสำหรับนี้ลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบาย